เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับประชาชน ขณะที่ทรงสั่งสอนว่า จงระวังบรรดาธรรมาจารย์ ที่ชอบสวมเสื้อยาวเดินไปมา พอใจให้คนทั้งหลายคำนับตามลานสาธารณะ พอใจนั่งแถวหน้าในศาลาธรรม พอใจนั่งที่หัวโต๊ะในงานเลี้ยง คนพวกนี้กินบ้านของหญิงม่าย และอธิษฐานภาวนายืดยาวเพื่อให้คนมอง คนเหล่านี้จะรับโทษหนักกว่าผู้อื่น ขณะที่พระเยซูเจ้าประทับนั่งตรงหน้าตู้ทาน ทอดพระเนตรเห็นประชาชนใส่เงินลงในตู้ทาน คนมั่งมีหลายคนใส่เงินจำนวนมาก หญิงม่ายยากจนคนหนึ่งเข้ามาเอาเหรียญทองแดงสองเหรียญใส่ลงในตู้ทาน พระองค์จึงทรงเรียกบรรดาศิษย์เข้ามาตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า หญิงม่ายยากจนคนนี้ได้ทำทานมากกว่าทุกคน ที่ได้ใส่เงินลงไปในตู้ทาน เพราะทุกคนเอาเงินที่เหลือใช้มาทำทาน แต่หญิงคนนี้ขัดสนอยู่แล้ว ยังนำเงินทั้งหมด นำทุกสิ่งที่มีอยู่สำหรับเลี้ยงชีวิตมาทำทาน พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิดเชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก ในพระคัมภีร์ ทั้งสามบท บทที่หนึ่ง มาจากพระธรรมเก่า บทที่สองมาจากบทจดหมาย และบทที่สาม มาจาก พระธรรมใหม่ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นพระวรสาร ถ้าพี่น้องตั้งใจฟังดีๆ พี่น้องก็จะได้ยินว่า พระคัมภีร์นั้นได้พูดถึงคนอยู่สองกลุ่ม คนอยู่สองจำพวก คนกลุ่มแรก ที่พระคัมภีร์กล่าวอ้างถึงนั้น ก็คือพวกธรรมาจารย์ พี่น้องตั้งใจฟังและพี่น้องจะเข้าใจ ว่าทำไมพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จึงตำหนิ กล่าวโทษ กลุ่มคนที่ได้ชื่อว่าเป็นธรรมาจารย์ พี่น้อง เดิม ผู้ที่มีหน้าที่โดยตรง ในการอ่านพระคัมภีร์ให้ประชาชนฟัง ในการตีความพระคัมภีร์ ในการกล่าวถึงธรรมบัญญัติให้ประชาชนฟังนั้น เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ หรืออีกคำหนึ่งก็คือว่าเป็นหน้าที่ของปุโรหิต แต่ว่าหลังจากที่ชาวยิวกลับจาก เป็นเชลยที่กรุงบาบิโลน เขากลับมาสร้างบ้านแปลงเมืองใหม่ และเวลาที่เขาสร้างบ้านแปลงเมืองนั้น เขาก็มา ซ่อมแซมพระวิหาร และบรรดาคนที่อยู่ไกลจากพระวิหาร เขาก็จะสร้างศาลาธรรม เอาไว้สำหรับอ่านพระคัมภีร์เอาไว้สำหรับประชุมชาวบ้านเอาไว้สำหรับฟังพระวาจาเอาไว้สำหรับที่จะให้ หัวหน้าศาลาธรรม ในการพูดถึงธรรมบัญญัติ แต่สมัยก่อน ไม่มีเครื่องพิมพ์พี่น้อง ไม่มีเครื่องก๊อปปี้ ไม่มีเครื่องถ่ายเอกสาร เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ที่เขาเขียนมาเนี่ย มันมีอยู่ฉบับเดียวซึ่งเป็นฉบับเริ่มต้น แต่ว่าศาลาธรรมนั้นมีหลายแห่ง และเวลาที่จะอ่านพระคัมภีร์ในศาลาธรรมต่างๆเนี่ย จะทำยังไง ไม่เหมือนเราสมัยนี้เอามันมีฉบับต้นฉบับใช่ไหมมีกี่คนต้องการมีกี่แห่งต้องการ เอาต้นฉบับไปถ่ายเอกสาร หนึ่งนาทีก็ได้เป็นร้อยฉบับแจกกันไป แต่สมัยก่อนไม่ใช่อย่างนั้น เวลาที่ศาลาธรรมที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ อยากจะมีพระคัมภีร์อยากจะมีธรรมบัญญัติ เอาไปอ่านให้ประชาชนฟัง ต้องทำการคัดลอก ผู้ที่ทำการคัดลอกนี่แหละครับพี่น้อง ถ้าสมัยเราอาจจะเรียกว่าพวกเสมียน สมัยนั้นเขาเรียกว่าพวกอารักษ์ พวกอารักษ์ก็เป็นคนที่ถูก เลือกมา ลายมือสวย มีความละเอียดละออ พวกนี้เวลาคัดพระคัมภีร์ คัดธรรมบัญญัติคัดข้อกฎหมาย เขาคัดซ้ำแล้วซ้ำอีก จากการที่คัดซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย ทำให้เขานั้นเป็นคนที่มีภูมิรู้ เป็นคนที่จดจำพระคัมภีร์กฎหมายและธรรมบัญญัติได้อย่างแม่นยำ เพราะฉะนั้นเวลาที่ประชาชนจะถามเรื่องพระคัมภีร์ฉละจะถามเรื่องธรรมบัญญัติจะถามเรื่องพระวาจาพระเป็นเจ้า ประชาชน ไม่ต้องไปพึ่งพระสงฆ์แล้วพี่น้อง ไม่ต้องไปพึ่งปุโรหิตแล้ว ประชาชนจะมาถามพวกอารักษ์เหล่านี้ พระคัมภีร์ข้อนี้ คืออะไรธรรมบัญญัติข้อนี้หมายความว่ายังไง อารักษ์พวกนี้จึงกลายเป็นคนที่ มีอำนาจ มีอิทธิพลต่อประชาชน ประชาชนชาวยิวก็หลั่งไหลไปไปหาพวกเขา ตอนเราไอตอนตอนหลังพวกอารักษ์นี้ทำยังไงพี่น้อง พวกอารักษ์นี้ก็เห็นช่องที่จะหาประโยชน์ใส่ตัวเอง ก็กำหนดข้อกฎหมายกฎเกณฑ์ต่างๆเพิ่มเข้าไป สำหรับตัวเองเช่น เขากำหนดอะไรพี่น้องที่ชัดๆเลย เขากำหนดว่า ทานที่จะได้บุญมากที่สุด ก็คือทาน ที่ทำกับพวกอารักษ์อย่างเงี้ย กำหนดเอาไว้เลย ตอนหลังพวกอารักษ์พวกนี้นะครับ ก็ ถูกเรียกแบบให้เกียรตินะ ว่าเป็นพวกธรรมาจารย์ เห็นไหมครับ ธรรมธรรมาจารย์ มาจากคำว่าธรรมะหรือธรรมบัญญัติบวกอาจารย์ ก็คืออาจารย์ของธรรมบัญญัติอาจารย์ของธรรมะ แล้วพวกนี้ก็เอาเปรียบประชาชนจากการที่เขามีความรู้มากกว่าจากการที่เขาเขียนกฎเกณฑ์ที่เพิ่มเข้าไป พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จึงตำหนิพวกเขา เพราะฉะนั้นพี่น้องตอนนี้เข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมพระเยซูคริสต์เจ้าจึงตำหนิพวกธรรมาจารย์ ตำหนิพวกอารักษ์ตำหนิพวกที่คัดลอกพระคัมภีร์พวกที่รู้ธรรมบัญญัติเพราะว่าพวกนี้ ตั้งกฎเกณฑ์และใช้ความรู้ของตัวเองเอาเปรียบคนอื่น พระเยซูคริสต์เจ้าใส่ข้อหาเยอะแยะเลยนะครับวันนี้ นะชอบใส่เสื้อยาว พวกที่ชอบเดินไปในที่สาธารณะเพื่อให้คนคำนับพวกนั่งแถวหน้าในศาลาธรรมพวกนั่งหัวโต๊ะในงานเลี้ยง ที่สำคัญพวกกินบ้านของหญิงม่าย คำว่ากินบ้านของหญิงม่ายก็คือว่า เอาเปรียบเขา เอาเปรียบเขา เอาล่ะครับนี่คือบุคคลประเภทแรก ที่พระคัมภีร์กล่าวอ้างถึงก็คือพวกธรรมาจารย์ ตอนนี้เรามาดูนะครับ บุคคลอีกกลุ่มหนึ่ง ที่พระคัมภีร์กล่าวอ้างถึง ก็คือหญิงม่าย ถ้าทางอีสานนะครับ หญิงม่าย หรือว่า แม่ม่าย กับแม่ร้าง ต่างกันใช่ไหมครับ ต่างกัน ถ้าแม่ร้างเนี่ยหมายถึง หญิง ที่ ถูกสามีทิ้งใช่ไหม หรือว่าหญิงที่ หย่ากับสามี เลิกกับสามี อันนี้เขาเรียกหญิงร้างหรือเปล่า นะครับ พอไปดูในพจนานุกรมเมื่อคืนนี้ ส่วนหญิงม่าย หญิงม่ายนั่นก็คือหญิงที่สามีตายจาก สามีตาย ในธรรมเนียมของยิวนะครับเขาบอกว่า มีบุคคลอยู่สามประเภทที่น่าสงสาร หนึ่ง คนซัดเซพเนจร เพราะฉะนั้นถ้าเจอ จะต้อง ต้อนรับ ให้การดูแล สอง ลูกกำพร้า แล้วก็สาม หญิงม่าย ทำไมหญิงม่ายนั้นนะจึงเป็นบุคคลที่น่าสงสารพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งนะครับ หญิงม่ายถ้าหากว่ามีลูกแล้วสามีเสียชีวิตสามีตายไป ก็จะต้องดูแลลูก คนเดียวใช่ไหมครับไม่มีเสาหลักของครอบครัว แล้วก็ถ้าหญิงม่ายในความหมายที่บอกว่าสามีตายเนี่ย นะ คนทั่วไปก็จะบอกว่า หญิงคนนี้ขอโทษกินผัว หญิงคนนี้กินผัว จึงเป็นม่ายสามีจึงตาย เพราะนั้นสามีตายแล้วยังได้รับการดูถูกเหยียดหยามอีกหาว่ากินสามีกินผัว เพราะฉะนั้นหญิงเหล่านี้ก็คือ ได้รับการดูถูกเหยียดหยามนอกจากชีวิตจะลำบากอยู่แล้ว ยังได้รับการดูถูกเหยียดหยามจากสังคมอีก เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องคิดดูดีๆนะครับ หญิงม่ายนี่ลำบากยากเข็ญจริงๆในสมัย เมื่อสองเมื่อสองพันปีที่ผ่านมาทั้งก่อนพระเยซูคริสต์เจ้าและสมัยขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า แต่ถ้าเราฟังในพระวรสารในวันนี้ เราจะเห็นว่าแม้ว่าหญิงม่ายนี้จะมีความยากลำบาก แต่เธอเดินเข้าไป ในพระวิหาร พี่น้อง พระวิหารของชาวยิวเนี่ยนะ เขาจะมีกล่อง หรือว่าที่เราเรียกว่าตู้ทานเนี่ย หลายตู้ อ่าน พระคัมภีร์เขาตีความเขาบอกว่ามีตู้ทานถึงสิบสามตู้ และแต่ละตู้เนี่ย จะบอกจุดประสงค์ของการให้ทาน แต่ว่าตู้ที่หนึ่งเนี่ยอาจจะมีจุดประสงค์เขียนเอาไว้ว่า อ่าเพื่อสร้างหอระฆัง จุดประสงค์ที่สอง เพื่อคน พิการ จุดประสงค์ที่สาม เพื่อซ่อมแซมพระวิหาร จุดประสงค์ที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตู้ที่สิบสาม หญิงม่ายคนนี้ก็ไปที่พระวิหาร ไปที่ตู้ทาน พระเยซูคริสต์เจ้านั่งที่หน้าตู้ทาน ในพระวรสารบอกว่าโอ้โห คนที่มีเงินเยอะนะครับ มาถึงตู้ทานก็ คงไม่ใช่เอาเอาแบงค์ที่เป็นกระดาษใส่ตู้ทาน เอาเหรียญทำไมจึงต้องเอาเหรียญพี่น้อง พี่น้องลองคิดดูทำไมต้องเอาเหรียญ เพราะว่าเวลาใส่ตู้แล้วเสียงมันดังไง ดังโครมคนทั้งวิหารมองโอ้โหคนนี้ใส่ทานเยอะ เป็นคนใจบุญสุนทาน ทำไมคนเศรษฐีคนที่สองใส่อีกโครมอีกโอ้โหตู้ทานแทบจะแตกนะครับคนหันมาทั้งวัดเลย คนนี้ก็ได้หน้าได้ตานะครับ พอถึงหญิงม่าย เธอมานะครับ ค่อยๆแกะ ถ้าเป็นภาษาอีสานเอาออกจากพกสินจากตีนสินพกสิน เข้าใจไหมแอะนะ จากพกสิน สองเหรียญทองแดงนะครับ ใส่ลงไป ค่อยๆใส่เสียงดังแกรก พระเยซูคริสต์เจ้าเห็น พระองค์เรียกสานุศิษย์มา คนเนี่ย ใส่ ทานมากที่สุด มีเฉพาะพระเยซูเจ้าเห็น คนอื่นไม่เห็นคนอื่นไม่ได้ยิน เพราะว่าเสียงมันไม่ดัง ไม่มันไม่โครมครามเหมือนเศรษฐีที่ใส่ไป ก่อนหน้านี้ ข้าสาวกก็งงนะครับ ใส่สองเหรียญ มันจะใส่มาก ที่สุดได้อย่างไร พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์สรุปว่ายังไงครับ พระองค์สรุปว่า พระเป็นเจ้าพระองค์ไม่ได้มองที่จำนวน แต่พระองค์มองที่ จิตใจ ที่อยากจะให้ ทั้งหมด หญิงม่ายคนนี้มีแค่สองเหรียญทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยนะครับ มีแค่สองเหรียญ ให้หมดเลย พระเป็นเจ้ามองตรงนี้แต่เศรษฐีแม้จะโยนลงตู้ทานดังโครมคราม แต่ขนหน้าแข้งไม่หลุดใช่ไหมครับ เพราะว่าเอาเศษ มันมาให้ เห็นไหมครับ พระเป็นเจ้าไม่ได้มองที่ปริมาณ คุณค่าของทานนั้น ออกมาจากจิตใจ ที่อยากจะให้ ทั้งหมด ถ้าเราย้อนกลับไปดูหญิงม่ายอีกคนหนึ่งในบทอ่านที่หนึ่งหญิงม่ายคนนี้คุณพ่อชอบมาก แม้ว่าจะไม่เคยเห็นหน้าเขา ชอบตรงไหน หญิงม่ายคนนี้ มีลูกชาย แล้วก็ หมดสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วพี่น้อง เธออยู่ที่เมืองสาเลฟัต และกำลังจะเอาแป้งซึ่งเหลืออยู่กำมือเดียว แล้วก็น้ำองุ่น น้ำมันมะกอก มา ทำขนมปังชิ้นสุดท้าย เพื่อที่จะกินกับลูกชาย แล้วก็ ตาย หมดแล้วไม่มีแล้ว กำสุดท้ายแล้วแป้งเลยนะ น้ำมันมะกอกก็ หยดสุดท้ายแล้วไม่มีแล้ว กำลังจะทำอาหารอยู่พี่น้อง ประกาศกของพระเป็นเจ้าชื่อประกาศกเอลียา เดินทางไปที่เมืองนี้ พระเป็นเจ้าใช้ไป ประกาศกเอลียาพอเจอหน้าหญิงม่ายคนนี้บอกว่า ทำอาหารให้ฉันก่อน ทำอาหารให้ฉันก่อน แม่ดูเหมือนว่าประกาศกนี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆนะ ไปถึงบ้านหญิงม่ายบอกทำอาหารให้ฉันก่อนฉันหิว หญิงม่ายคนนี้ก็บอกว่าฉัน เหลือแป้งเท่านี้ เหลือน้ำมันมะกอกเท่านี้ และฉันจะทำอาหารสำหรับฉันและลูกชาย และฉันกินแล้วฉันจะตายฉันตั้งใจอย่างนั้น แต่เมื่อประกาศกบอก ฉันจะทำขนมปังให้ประกาศกก่อน เธอก็ทำให้ประกาศกของพระเป็นเจ้า ประกาศก ได้กิน หญิงม่ายกลับไปที่ ไห ที่สำหรับ ใส่แป้ง กลับไปที่ไหที่สำหรับใส่ น้ำมันมะกอก ปรากฏว่าแป้งเต็ม น้ำมันมะกอกเต็ม นี่ต้องการจะบอกอะไร ต้องการจะบอกว่า คนที่ให้พระเป็นเจ้าทั้งหมด แม้ว่าจะชิ้นสุดท้ายหยดสุดท้าย พระเป็นเจ้าจะตอบแทนคนนั้นร้อยเท่าพันทวี แต่คนที่ให้แบบเสียดาย หรือให้แบบเสียไม่ได้ คนนั้นเป็นคนเนรคุณ ต่อพระเป็นเจ้าเพราะว่าพระองค์เป็นผู้ที่ให้เราทุกสิ่งทุกอย่าง และคนนั้นจะขาดแคลนตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นพี่น้องในวันนี้อยากจะท้าทายพี่น้อง นะครับว่า ในชีวิตของเราเนี่ย เรา ทำเหมือนหญิงม่ายไหม มาไตร่ตรองข้อแรกนะครับ ในหนึ่งหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย เราทำเพื่อตัวเองกี่ชั่วโมง และเราคิดถึงพระเป็นเจ้า กี่นาที ไม่ได้ถามว่าคิดถึงพระเป็นเจ้ากี่ชั่วโมงนะครับ เราคิดถึงพระเป็นเจ้ากี่นาที ข้อที่สอง เราสวดภาวนา ก่อนที่จะทำสิ่งอื่นทำงานอื่น หรือ เราทำงาน เต็มที่ เหลือเวลาอีกน้อยนิด คิดได้ เราจึงภาวนา จึงคิดถึงพระเป็นเจ้า ข้อที่สาม เวลาที่เราทำบุญทำทานเนี่ยพี่น้อง เราทำจากเศษเงิน เราทำจากเศษเสื้อผ้าที่ไม่ใช้ เศษวัสดุที่มันรกบ้านแล้วใช่ไหม เวลาที่เราจะไปทำบุญ ที่บ้านเด็กยากจนเด็กกำพร้าหรือที่โรงเรียนยากจน เราไปจัดหาสิ่งดีที่สุดไปให้เขา หรือเราเอาเศษที่เราไม่ใช้ที่บ้าน ไปให้ ถ้าพี่น้องเอาสิ่งที่ดีที่สุด พี่น้องก็ทำเหมือนหญิงม่ายที่ให้ทั้งหมด แต่ถ้าพี่น้อง เอาเศษ เอาสิ่งที่ไม่ใช้แล้ว เอาสิ่งที่มันรกบ้าน ไปให้ พี่น้องก็เหมือนกับ กาอิน ที่พ่อเคยเล่าให้พี่น้องฟัง ที่เอาผลไม้เน่าๆไปถวายพระเจ้า สิ่งดีๆเก็บไว้สำหรับตัวเอง เก็บเอาไว้ไม่อยากให้พระเป็นเจ้าเพราะว่าเสียดาย สุดท้าย วันอาทิตย์ พี่น้อง ตั้งใจ ตั้งใจว่าจะมาวัดไหม แล้วก็พยายามที่จะพาตัวเองมาวัดอย่างร้อนรนไหม หรือว่าโอ้ย วันอาทิตย์อีกแล้ว ขี้เกียจลุก แม่ ถ้าไม่ไปก็ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังนับหัวอยู่นะกำลังประเมินอยู่กลุ่มหนึ่งครอบครัวนี้มันยังไงวะนะ ไปอย่างเสียไม่ได้วะ นะลุกขึ้นมากี่โมงแล้วเนี่ยนะ มาถึงเทศจบพอดี อย่างนี้หรือเปล่า ถ้าพี่น้องทำอย่างนี้พี่น้องก็เหมือนกับกาอิน แต่ถ้าพี่น้องกระตือรือร้นมาแต่เช้าโอ้ยวันนี้จะมาวัดแล้วมาพบมาคุยกับพระเป็นเจ้าแล้ว พี่น้องมาด้วยหัวใจร้อนรน พี่น้องก็เหมือนกับหญิงม่ายที่ให้ทั้งหมดที่ตัวเองมี เพราะฉะนั้นพี่น้องไตร่ตรองดู พี่น้องให้ทั้งหมด หรือให้บางส่วน หรือให้อย่างเสียไม่ได้ คนที่ให้ทั้งหมด คนนั้นจะได้รับการตอบแทนร้อยเท่าพันทวี ส่วนคนที่ให้บางส่วน คนนั้นจะขาดแคลนและไม่พอตลอดชีวิต My brother and sisters, today we meditate on the totality of giving. The widows of Zarephath gives Elijah a little cake, thus giving him all the flour and oil she has. After that, she doesn't lack anything because of the totality of giving to God. In the today's gospel, the poor widow in the temple gives all she has to the Lord, although it is only about a cent. The two widows don't give from the abundance, but from what they could badly use and need themselves. The men of this world don't understand about the total giving, but the men of the kingdom of God understand it well and can do it. We are the members of the kingdom of heaven. We must follow Jesus Christ, who gave himself totally for us. May God bless you all. ขอพระเจ้าอำนวยพร เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน